ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 263 ความประทับใจครั้งแรก รอบที่ 2ความไม่พอใจและการดูถูกได้จางหายไปจากสายตาของเหล่าผู้อาวุโสทั้งหมด แม้แต่ใบหน้าของผู้อาวุโสที่มีอายุมากที่สุดก็ยังรู้สึกตกใจเมื่อได้ยินสิ่งที่อูเสียบอกกับลูกศิษย์คนนั้น การพัฒนาและการรักษาเส้นเอ็นเส้นลมปราณมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนที่สุดในวิชาการแพทย์ เพียงแค่เส้นเลือดและหลอดเลือดที่มีมากมายในร่างกายมันก็ทำให้ปวดหัวมากพอแล้ว นี่ยังไม่ได้พูดถึงการรักษาและความรู้ที่จะแก้ปัญหาหลอดเลือดได้อย่างถูกต้องอีกด้วย เส้นเลือดและหลอดเลือดที่มีอยู่มากมายแม้จะเป็นแค่ส่วนเล็กๆแต่มันก็มีส่วนที่สัมพันธ์กันหากว่ามีปัญหาแค่เพียงนิดเดียวก็อาจจะมีผลกระทบไปทั่วทั้งตัวแม้ว่าจะรักษาให้เฉพาะเจาะจงเป็นอย่างๆไปแล้วแต่พวกเขาก็ไม่อาจจะมั่นใจว่าการรักษาของพวกเขานั้นจะไม่ส่งผลกระทบไปยังเส้นเลือดและหลอดเลือดส่วนอื่นๆเพื่อไม่ให้มีผลข้างเคียงได้ดังนั้นการรักษาหลอดเลือดจึงไม่ส่งผลกระทบต่อร่างกายในทีเดียวแต่มันจะส่งผลกระทบทั้งหมดไปทั่วร่างกาย ซึ่งเด็กคนนี้ไม่เพียงแต่วินิจฉัยอาการของศิษย์คนนั้นในเวลาสั้นๆได้อย่างถูกต้องแต่ยังสามารถบอกถึงแผนการรักษาได้อีกด้วยที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือการที่เด็กคนนั้นให้คำแนะนำการรักษาด้วยวิธีการแบบง่ายๆจะทำให้วิธีการรักษานั้นได้ผลดีและไม่ต้องเจ็บปวดอีกด้วยแถมมันยังชะล้างสิ่งที่อุดตันอยู่ในหลอดเลือดให้หายไปและเสริมสร้างส่วนที่ยากแก่การแก้ไขและบำรุงให้มันดีขึ้นได้ด้วย จริงอยู่ที่อูเสียพูดออกมานั้นทุกอย่างล้วนเชื่อมโยงกันแต่ถ้านำการรักษานี้มาแยกกันมันก็จะไม่ได้ผลแต่อย่างใด ทว่าเมื่อทุกอย่างถูกนำมารวมกันการรักษานี้ก็จะมีผลที่สมบูรณ์ ซึ่งจะทำให้เหล่าผู้อาวุโสก็ไม่อาจมองเห็นผลข้างเคียงจากการรักษานี้ได้ เอ๊ะเด็กคนนี้อายุเท่าไหร่กันเขาสามารถเข้าใจเส้นเลือดและหลอดเลือดที่มีอยู่ในร่างกายมากมายได้อย่างไร แล้วไหนจะยังรู้จักการบำรุงและรักษาหลอดเลือดอีก ผู้อาวุโสมู่ที่เจ้าเด็กน้อยคนนี้พูดเป็นความจริงงั้นเหรอ ผู้อาวุโสคนอื่นๆที่เข้าใจเรื่องหลอดเลือดและเส้นเลือดน้อยกว่าผู้อาวุโสมู่ก็หันไปถามมู่เฉินเพื่อความแน่ใจในทันที อีกอย่างพวกเขาต้องการที่จะตรวจสอบในสิ่งที่อูเสียพูดว่ามันเป็นจริงหรือไม่พวกเขาจึงได้รีบสอบถามผู้อาวุโสมู่เฉินไป ในตอนนั้นผู้อาวุโสมู่เฉินก็ไม่ได้สนใจผู้อาวุโสคนอื่นๆมากนัก ทว่าตอนที่เด็กหนุ่มคนนี้พูดถึงวิธีการรักษาดวงตาของเขาก็มองไปที่อูเสืออย่างไม่ละสายตาเลย ตัวของเขานั้นได้ศึกษาเกี่ยวกับพวกเส้นเลือดและก็หลอดเลือดมาเกือบ10 ปี นับได้ว่าเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์ตั้งแต่อายุยังน้อย เขาทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะได้เข้าใจเกี่ยวกับพวกหลอดเลือดและเส้นเลือด ซึ่งเขากล้าบอกได้เลยว่าคนทั้งตระกูลอิ่นนั้นไม่มีใครรู้เรื่องพวกนี้ดีกว่าเขาแน่นอน แต่สิ่งที่เด็กหนุ่มคนนี้พูดนั้นมันช่างสมบูรณ์แบบจริงๆ ที่แม้แต่เขาก็ไม่อาจจะเข้าใจในสิ่งที่อูเสือพูดได้เลยด้วยซ้ำ เจ้าหนุ่มคนนั้นข้าต้องการเขา ผู้อาวุโสมู่เฉินได้พูดออกมาโดยที่ไม่อธิบายความจริงให้เหล่าผู้อาวุโสคนอื่นๆรู้เลย นั่นจึงทำให้ผู้อาวุโสคนอื่นๆเริ่มอยู่อย่างไม่สงบ เมื่อรู้ว่าอาวุโสมู่เฉินต้องการเอาอูเสือไปเก็บไว้ในยอดเขาเมคาไร่รำของตนเอง ในขณะที่ตอนนี้แม้แต่มู่เฉินเองก็ยังไม่เข้าใจ และผู้อาวุโสคนอื่นๆจะเข้าใจได้อย่างไรกันล่ะ เอ๊ะ แสดงว่าที่เจ้าเด็กคนนี้พูดมาก็เป็นความจริงนะสิ ไม่อย่างนั้นมู่เฉินจะรับเขาเอาไว้ทำไมกัน เป็นที่รู้กันดีว่าอาวุโสมู่เฉินนั้นไม่ค่อยรับศิษย์เข้าไปที่หุบเขาเมคาไร่รำสักเท่าไหร่ หลายเดือนที่ผ่านมา คนที่เขารับเข้าไปเป็นศิษย์นั้นแทบจะนับได้ด้วยมือข้างเดียวเลยก็ว่าได้ นั่นจึงทำให้ผู้อาวุโสคนอื่นๆมองมายังมู่เฉินด้วยสายตาที่รังเกียจ นี่เขาหยิบสมบัติที่ดีไปแล้ว เมื่อเทียบกับเด็กคนอื่นๆที่พยายามแทบเป็นแทบตาย ด้วยการแสดงความสามารถทางด้านยา ด้านการแพทย์ แต่ความสามารถของเด็กพวกนั้นก็ยังไม่ดีพอ น่าอิจฉามู่เฉินจริงๆ ที่คว้าตัวเด็กคนนั้นไว้ได้ ด้วยเมล็ดพันธุ์ที่หายากนี้ นานๆทีถึงจะปรากฏตัวขึ้นมาสักคน แต่มู่เฉินช่างโหดร้ายยิ่งนัก เขาไม่เปิดโอกาสให้ผู้อาวุโสคนอื่นได้เลือกเลย และเขาก็ได้คว้าเมล็ดพันธุ์เม็ดนี้ไปครองเสียแล้ว ผู้อาวุโสคนอื่นก็น่ามองไปด้วยความอิจฉาเป็นอย่างมาก แต่พวกเขาก็พูดอะไรมากไม่ได้ เนื่องจากมู่เฉินนั้นมีความรู้ทางด้านเส้นเลือดและก็หลอดเลือดมากที่สุดในบรรดาพวกเขา ในขณะที่กลุ่มคนหนุ่มสาวคนอื่นๆก็ทนรอแทบไม่ได้ที่จะได้เห็นผู้อาวุโสโยนอูเสือออกไปจากหุบเขา พวกเขาทนรอมาด้วยหัวใจที่มาดมั่นที่จะหัวเราะเยาะเย้ยใส่อูเสืออย่างมีความสุข ทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันกลับตรงกันข้ามยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 264 ความประทับใจแรก รอบที่ 3 ผู้อาวุโสมู่เฉินได้เดินมาอยู่ตรงหน้าของอูเสวีย เขามองดูร่างเล็กๆด้วยความเงียบสงบ สุดท้ายเขาก็เผยรอยยิ้มออกมา เจ้าชื่อว่าอะไร อูเสวีย เอ๊ะ ดูเหมือนว่าจะมีสถานการณ์แปลกกับชายหนุ่มที่คิดว่าจะถูกขับไล่ออกไป นั่นก็คือผู้อาวุโสยอมอ่อนข้อให้เขา ทำไมกันนะ ทำไมพวกเขาไม่เฉดหัวโยนเจ้าเด็กคนนั้นออกไป เจ้าสนใจที่จะเข้ามาอยู่ที่หุบเขาเมฆาร่ายรำไหม ผู้อาวุโสมู่เฉินถามออกไปอย่างสุภาพ อูเสวียนั้นแม้จะรู้สึกแปลกใจ แต่ใบหน้าที่แสดงออกมากลับเย็นชา ด้วยคำพูดของผู้อาวุโสมู่เฉินนั้นทำให้คนหนุ่มสาวที่เข้ามาสมัครเป็นศิษย์ของตระกูลหวินต่างก็พากันรู้สึกแปลกใจ พวกเขาหวังว่าจะได้เห็นอูเสวียถูกโยนออกไปจากหุบเขา แต่มันกลับไม่ใช่อย่างที่พวกเขาคิดเลยแม้แต่น้อย เฮ้ย มันกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไงกัน เด็กคนนี้กล้าทำร้ายลูกศิษย์ของตระกูลหวินต่อหน้าเหล่าผู้อาวุโส แล้วก็เหล่าศิษย์ตระกูลหวินคนอื่นๆ เด็กคนนี้ไม่ควรแตะต้องตระกูลหวิน แล้วทำไมเขาถึงยังไม่ถูกโยนออกไปล่ะ ในทางกลับกันทุกคนคาดไม่ถึงเลยว่า นอกจากเจ้าเด็กคนนั้นจะไม่ถูกโยนออกไปแล้ว มันยังถูกท่านผู้อาวุโสชวนด้วยตนเองอีก เป็นเพราะอะไรกัน ใช่แล้ว หากว่าเขาเข้าไปในหุบเขาเมฆาไร่รำได้แล้วก็ เขาก็จะได้เป็นลูกศิษย์ของตระกูลหวินอย่างเต็มตัวแล้วสินะ หากว่าอูเสือเห็นด้วยและตอบตกลง นางก็จะกลายเป็นศิษย์ภายในทันที เฮ้ย ไม่มีใครคาดคิดเลยว่า โชคชะตาจะเข้าข้างคนที่ต่ำต้อยอย่างเจ้าหนุ่มคนนี้ ในเวลานั้นเพียงแค่อูเสือพยักหน้า นางก็จะสามารถเข้าไปเป็นลูกศิษย์ภายในของหุบเขาเมฆาร่ายรำในทันที ในขณะที่หนุ่มสาวหลายคนที่มาทดสอบ ต่างก็รู้สึกว่าความโชคดีนี้ช่างเหมือนฝันที่ยากจะพบเจอ และอยากให้มันเกิดขึ้นกับตนเองบ้าง แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่อิจฉาจนหน้าดำหน้าแดง ในระหว่างที่กำลังฟังอูเสวียตอบ ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาทันทีว่า ผู้อาวุโสมู่ รอก่อน เสียงแหลมที่ฟังดูหมองหม่นดังออกมาจนแสบแก้วหูของทุกคน ในตอนนี้อาวุโสเคอฉางจูหน้าหม่นหมอง เดินไปหามู่เฉินด้วยสีหน้าที่อ่านไม่ออก เพราะหน้าตาของเขาน่าเกลียดน่ากลัวยิ่งนัก ผู้อาวุโสมู่เฉินก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย เพราะเขาไม่ค่อยจะชอบเคอฉางจูเท่าไหร่นัก มีอะไรหรอผู้อาวุโสเคอ เคอฉางจูก็เดินไปเหมือนคนก้มหัวตลอดเวลา เพราะหลังของเขาค่อม นั่นจึงทำให้เขาน่ากลัวยิ่งขึ้น ส่วนกระดิ่งที่อยู่ข้างเท้าของเขาก็สั่นทุกครั้งที่เขาก้าวเท้าออกมา ข้าอยากได้เจ้าเด็กสองคนนี้ ผู้อาวุโสเคอฉางจูยกแขนขึ้นชี้ไปทางอูเสวีย แล้วก็เชียวชูที่ยืนอยู่ข้างๆกัน ในตอนนั้นสีหน้าของผู้อาวุโสมู่เฉินก็ดูสลดขึ้นมาทันที ผู้อาวุโสเคอนี่หมายความว่ายังไงกัน ข้าบอกพวกเขาไปก่อนแล้วว่า พวกเขาจะต้องเข้ามาที่หุบเขาเมฆาร่ายรำของข้าเพื่อเป็นลูกศิษย์ หากท่านผู้อาวุโสเคอต้องการศิษย์ก็ไปหาคนอื่นสิ เฮ้ นี่หมายความว่าข้ากำลังทำให้ผู้อาวุโสมู่ลำบากใช่หรือไม่นะ ทว่าข้าต้องการเจ้าสองคนนี้ภายในวันนี้ หากท่านผู้อาวุโสมู่มีอะไรจะคัดค้านแล้วก็ ท่านก็ไปบอกท่านประมุขเองสิ ถ้าท่านประมุขเห็นด้วยข้าก็จะส่งอูเสวียให้ท่าน แต่ถ้าท่านประมุขไม่เห็นด้วย ท่านก็เงียบไปซะ เคอฉางจูทำท่าเยาะเย้ยใส่มู่เฉิน มู่เฉินก็กำหมัดไว้ในแขนเสื้อ เขารู้ดีว่าเคอฉางจูมีข้อตกลงลับๆกับประมุขฉินยู อีกอย่างหุบเขาเมคาไร่รำของเขานั้น ก็ได้รับทรัพยากรต่างๆเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ตรงกันข้ามกับเคอฉางจูที่ได้รับแต่ทรัพยากรที่ดีที่สุดไป แน่นอนว่าหากมู่เฉินไปถามประมุขฉินยู คิดว่าประมุขจะอยู่ข้างเขางั้นหรอ ก็ไม่ใช่หรอก นี่มันคือการปล้นกันชัดๆเลย ในขณะที่ผู้อาวุโสทั้งสองกำลังเถียงกันต่อหน้าทุกคนอยู่นั้น คนหนุ่มสาวมากมายที่อยู่ณบริเวณนั้น ก็ยิ่งอิจฉาอูเสียมากขึ้นไปอีก ไอ้เจ้าคนนี้มันมีอะไรดีนัก ทำไมผู้อาวุโสทั้งสองคนของตระกูลอินถึงได้ถกเถียงกันเพื่อแย่งชิงตัวเขากันนะ ในขณะที่ทุกคนกำลังอิจฉาอูเสืออยู่นั้น อูเสือกลับรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ ที่เคอฉางจูจะเข้ามาปาดหน้ามู่เฉินเพื่อเอาตัวนางไป